ครับผมวันอยู่บำรุงครับสสเขตบางบอนหนองแขมพรรคเพื่อไทยหัวหน้าครอบครัวใจถึงได้วันนี้ลงพื้นที่หมู่บ้านรางไผ่นะครับซึ่งเป็นพื้นที่ต่ำนะฮะฝนตกหนักเนี่ยน้ำท่วมขังทุกทีเมื่อเช้าคนส่งคลิปมาให้นะฮะว่าน้ำท่วมเยอะมากนะฮะแต่ตอนนี้ลงพื้นที่แล้วนะฮะน้ำยุบแล้วนะครับยุบแล้วนะฮะ ตรงนี้น้ำรอการระบายจริงๆนะฮะคือถ้าฝนตกหนักปริมาณน้ำฝนเยอะ เมื่อไหร่นะครับ ก็จะท่วมขังทุกครั้งไปแต่ว่าภายในวันสองวันก็จะยุบนะฮะก็ จึงเรียนมาเพื่อทราบนะครับสสวันใส่ใจประชาชนนะอันนี้ก็ถามประธานชุมชนอยู่นะว่าปัญหาเรื้อรังมันคือถนนเส้นนี้เนี่ยยังไม่ได้ ยกเป็นที่สาธารณะนะฮะ ก็เลยยังทำการแก้ไขถาวรไม่ได้นะครับปัญหามันอยู่ตรงนี้ สูบจากถนนไม่ลงคลองเงี้ยเหรอ
ถ้าบ้านหนูมันจะไปลงคลองบางรัก แต่หลังสุดท้ายเขาไม่ตั้งน้องตั้ง
นี่มันเคยมีแบบเวลาฝนตกหนักๆนะเนี่ยพอน้ำท่วมขังมันท่วมขังเป็นอาทิตย์นะ
น้ำมันลงมา
นี่บ่อบำบัดหมู่บ้านป่ะ
ใช่แต่เขาไม่ได้ทำอะไรอ่ะ เนี่ยเดี๋ยวผมให้คุณวันดูอ่ะ
เมื่อคืนเป็นไงพี่
โอ้ท่วมเหมือนปี54เลย เดี๋ยวนะตรง เนี่ย อันนี้คือหมู่บ้านเนี่ยที่เรายืนอยู่นะอันนี้เป็นทางสาธารณะ เมื่อกี้ผมว่า
ตอนนี้เรายืนอยู่ตรงไหน
ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ครับเนี่ยอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ตรงนี้ นี่เป็นตรงนี้เป็นไอ้สลามเนี่ยร้านนี้เป็นทางกระบือ ยาวเนี่ยไปสุดนาโกย่าเลย
สังเกตเอาแมคโครไปขุดแล้วนะแก้ไขให้ เพราะน้ำมันตั้งแต่ตลอดแนวมันระบายไม่ออกนะเมื่อวานเป็นคลองท่วมเลย
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ป้าน้าอาสวัสดีครับมาเยี่ยมเยียนนะ เมื่อคืนเป็นไงบ้าง เละ
ล่าสุดเนี่ยฮะประสานงานกับเขตแล้วแล้วบ่ายเนี้ยก็จะรถ ACV จากหลังหลังมา
เข้ามา ตอนนี้นะครับผมและทีมงานนะครับลงพื้นที่เขตหนองแขมนะครับหมู่บ้านพุตานนะครับว่า หมู่บ้านพุตานเป็นพื้นที่ต่ำนะฮะ ฝนตกหนักทีไรนะครับน้ำจะท่วมขังเมื่อคืนนี้ สูงกว่านี้นะฮะ แต่ได้ทราบมาว่าท่านสกนวรัตน์เนี่ยได้ประสานงานไปยังเขตหนองแขม ให้ดำเนินการ สูบน้ำนะฮะเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนชาวหมู่บ้านพุตานชาวหนองแขมที่ทราบว่าน้ำก็ยุบลงไปเยอะนะฮะผมก็เลยมาดูนะเป็นกำลังใจพี่น้องประชาชนนะครับดูนะฮะเต็มนะ สวัสดีครับ
อ้าว
ดีครับสวัสดีครับ
ดีเลย ข้างหลังเนี่ยเดี๋ยวผมเอารถดูดเข้ามาดูดมันมีไอ้ไขมันอยู่ตรงบ้านขายไก่อ่ะรถดูดกำลังเข้ามา เราเปิดท่อข้างหลังมันมีสองรูเอาน้ำมาลงในป่าที่ตาบอดอ่ะ
เย็นนี้คาดว่าจะยุบนะฮะ ถ้าไม่ตกเพิ่ม ทางทีมงานได้ประสานกับทางเขตหนองแขมแล้วนะครับ ว่ากำลังดำเนินการ สูบน้ำอยู่นะฮะ คาดว่า เย็นนี้ แห้งแน่นอนนะครับ ในหมู่บ้านพุตานนะฮะ ถ้าไม่มีฝนมาตกซ้ำเพิ่มอีกนะครับ ทางเขตหนองแขมยืนยันว่าแห้งแน่นอนนะครับ สวัสดีครับ พี่น้องครับผมวันอยู่บำรุงครับสสบางบอนหนองแขมครับพรรคเพื่อไทยลงพื้นที่ หมู่บ้านพงศิริชัยศรีนะครับเขตหนองแขมแขวงหนองน้ำพูนะวันนี้อยู่กับท่านประธานหมู่บ้านนะครับท่านประธานครับปัญหาน้ำท่วมเป็นไงบ้างครับณเวลาเมื่อคืนกับเวลานี้
เพราะน้ำจากเมื่อคืนถึงปัจจุบันเนี่ยน้ำก็ลดลงนะฮะลงเยอะเพราะว่าคลองภาษีเจริญเนี่ยเริ่มระบายออกนะครับเราก็สูบจากน้ำในหมู่บ้านเนี่ย สู่ถนนเพชรเกษมครับเพื่อไหลสู่คลองภาษีเจริญแล้วสูบออกกระทุ่มแบนต่อไปครับ
จากประสบการณ์ท่านเนี่ยถ้าวันนี้ไม่มีฝนตกกระหน่ำลงมาอีกเนี่ยการสูบน้ำแบบนี้เนี่ยวันนี้น่าจะแห้งไหม
ไม่อยู่ที่เช้าแห้งครับ ถ้าไม่มีคนมา
แล้วในวิกฤตหนักๆเนี่ยเราอย่าไปนับปี54นะไอ้เวลาที่มันฝนตกหนักๆปริมาณน้ำฝนเยอะๆเนี่ย ไม่เกี่ยวกับปี54นะเวลาที่น้ำท่วมขังเยอะสุดหลายวันนะครับ
คืนเดียวครับ
คืนเดียว
เพราะว่าเราสูบน้ำเครื่องสูบน้ำไฟฟ้า2ตัวครับแล้วก็
มีเครื่อง
ใช้ หน้าฝนเนี่ยทางเขตโยธาก็นำ
ก็ตอนนี้ติดเงื่อนไข 180 วันนะฮะที่จะถึงครบวาระเลือกตั้งผมในฐานะสสของชาวบางบอนหนองแขมก็ทำหน้าที่ได้เพียงมาให้กำลังใจพี่น้องประชาชนนะครับก็เป็นกำลังใจให้ท่านประธานหมู่บ้านนะครับผมสิริชัยศรีและพี่น้องประชาชนชาวหนองแขมด้วยนะครับ
ขอบคุณแทนชาวพงศรีนะครับด้วยความห่วงใยของท่านสสครับ
ดีครับ เดี๋ยวผมไปดูวิธีทางซิสเตอร์ผมมีทางซิสเตอร์ ผมดูผมว่ามาผมดูประมาณ4 ทุ่มได้แต่คือว่าต้องปั่นขึ้นหรือเปล่าผมสายประกาศไทยข้าวเลย เนี่ยที่เขาดูอย่างนี้เหรอ ตอนนี้อันนี้เป็นเครื่องถาวรเลย
มีบ้านเมืองมั่นคงและปลอดภัยได้ละฝันถึงวันใหม่เลือกใช้วันอยู่